อัปเดตแผนทองคำประจำวันที่ 17 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ คุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่ Time Frame Day กันก่อนนะ ราคาวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ ปิดเป็นเต็มแท่งสีแดงเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสที่จะกดตัวลงไปต่อนั่นเอง หากจากราคานี้ครับ เราจะหาเป็นโซนแนวต้านก่อนละกันนะครับ ผมก็แนวต้านครับให้ไว้ที่ปลายไส้ตรงนี้นะ ที่บริเวณ 4174 แล้วก็ 4172 เฮ้ย 4147 แล้วก็ 4172 ก็ว่าทำไมมันห่างกันเยอะ อ่ะสามโซนนี้คร่าวๆก่อน โซนแนวรับครับ หากราคากดตัวลงไปครับ ก็มีโอกาสลงมาเพื่อ retest โซนนี้ก่อนนะครับทุกคน retest ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ผมมองว่าน่าจะลงมา test อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ 4027 4001 และ 3976 ซูมไปดูใน 4 ชั่วโมง โอเค 4 ชั่วโมงอาจจะต้อง ตรงนี้ก็พอครับ โซนนี้เนาะ 4160 แนวต้านสำคัญครับ และ 3996 แนวรับสำคัญ วันนี้มองว่าสวิงในกรอบนี้ยังพอได้อยู่ ลองไปวางแผนกันดูครับ ให้ไว้โซนแนวต้าน 4147 4160 และ 4185 ในส่วนของแนวรับครับ 4027 3995 และ 3974 ต่อไปมาดู Fact Story ครับ ไม่มี US ดอลลาร์กล่องแดงวันนี้ แล้วก็วันพฤหัส FOMC Meeting Non Farm เนาะ Non Farm อ้าวทำไม Non Farm มาวันที่ 20 แทนนะสัปดาห์นี้มี Non Farm นะครับ แล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง อัตราการว่างงาน เดี๋ยวรอรับชมกันนะครับ วันพฤหัสเนาะ มีประกาศข่าว Non Farm อ่ะ ลองวางแผนกันดูครับ วันนี้มองว่าอาจจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่ไม่มีข่าว US ดอลลาร์กล่องแดงด้วยนะครับ โอเค แล้วผู้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ หากท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มเพิ่มเติมจิ้มลิงก์ใต้ description ครับ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลย หากสนใจเข้ากลุ่ม Signal รวมถึงคลาสเรียนต่างๆ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องมินได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านครับ พอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ